สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า L3608 Special นะคะ มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดันดิน่าค่ะ แล้วก็มีผาน6ตาช้างให้นะคะ ตัวนี้สภาพนางฟ้าเลยนะคะ บอกเลยนะคะ ตัวนี้รถสวยมากๆค่ะ ลูกค้าดูตัวเครื่องได้เลยนะคะ สภาพตัวเครื่องยนต์ค่ะ ตัวนี้คือสีเดิมจากโรงงานทุกจุดนะคะ รอยนี่ค่ะ อยู่ครบทุกจุดนะคะ มาร์กจากของใหม่นะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ ใหม่ๆเอี่ยมๆเลยนะคะสำหรับ L3608 Special ตัวนี้นะคะ สภาพดีมากๆ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 355 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ 355 ชั่วโมง เป็นระบบเกียร์ shuttle นะคะ ตัวนี้เกียร์รุ่นใหม่สะดวกต่อการใช้งานค่ะ มาดูสีสันรอบคันกันเลยนะคะ ใหม่ๆเอี่ยมๆเลยนะคะ อย่างที่แจ้งไปว่าตัวนี้น่าใช้มากๆนะคะสำหรับ L3608 Special นะคะ รถสวยนะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่วันนี้เองนะคะ สภาพยางนะคะ ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ ตัวนี้เป็นรถไร่ที่ไม่เคยลงนาน้ำมาก่อนนะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ ดูด้านหลังของรถนะคะ ตัวนี้คือสีเดิมจากโรงงาน PTO ไม่เคยเปิดใช้งานนะคะ จากของใหม่เลยนะคะ ตัวนี้เป็นรถไร่สวยมากๆนะคะ สภาพนางฟ้าไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ นี่ค่ะ สวยงามนะคะสำหรับ L3608 Special ตัวนี้นะคะ น่าใช้มากๆเลยนะคะ ลูกค้าใครที่กำลังหาอยู่นะคะ แนะนำเลยตัวนี้เป็นสินค้าขายดีนะคะ แล้วก็เป็นระบบเกียร์ท็อกที่มือนะคะ รุ่นใหม่สะดวกต่อการใช้งานค่ะ นี่ค่ะ รถจดทะเบียนปี 58 นะคะ สภาพนางฟ้าเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 385,000 บาทนะคะ ตัวนี้ 385,000 บาทจะส่งให้ฟรีถึงที่นะคะ ท่านใดสนใจโทรได้เลย 0819136451 ค่ะ
ลุงต๊อบ
เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันนะคะ พร้อมดูระบบไฮดรอลิกกันเลยค่ะ เดินหน้าถอยหลังเฉยๆก็พอนะ สวยนะคะมาใหม่วันนี้เลยนะคะ น่าใช้มากๆสำหรับ L3608 Special นะคะ รถไล่เดิมๆเลย